เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan sunny neo ปี 03 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงางามเลยทีเดียว สีสวยๆครับล้อแม็กของนิสสันนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานยางดอกหนา รถเดิมๆครับเดิมยันแม็กพร้อมใช้พร้อมเที่ยวกับราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนรถก็ยังสวยครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่น เล่มชุดโอนครบนะครับเจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยสบายใจหายห่วงได้เลยครับ 39,000 บาทถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเองพิกัดดูรถอยู่อ่างทองเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับติดต่อเจ้าของได้เลย ของเครื่องสวยๆเลยนะครับ คันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก 39,000 บาทครับสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ